ก็นะวันนี้เราจะมาสอนแก้รูบิกนะคะ แต่ไม่ใช่สามคูณสามแบบนี้นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สามคูณสามไม่ใช่สามคูณสาม เพราะว่า คือเราคิดว่ามันยากเกินไป เดี๋ยวเราขอแบบไป แบบ ไปทำให้มันละเอียดขึ้นหน่อย เพราะว่าเราก็ไม่เก่งเรื่องการแก้เท่าไหร่ แต่เราก็แก้เป็นสามคูณสาม แต่วันนี้เราจะมาสอนแก้รูบิกอันนี้นะคะ สปินเนอร์ แต่เราจะบอกก่อนนะว่า เราไม่ได้แก้สามคูณสามเหมือนกับที่ เอ่อคุณนโม ทีวีอ่าคุณนโมโทคาเพทีวีบอก เพราะว่า เราคิดว่ามันยากเกินไป เราก็จะสอนแก้สปินเนอร์แทนนะ เออขอบอกก่อนว่าคุณนโม คุณนโมโทคาเพลทีวีเขาคือเพื่อนเรา เราก็เลยจะเรียกว่านโม เพราะว่าเขาชื่อว่านโม โอเคไหมทุกคน โอเค ถ้าโอเค งั้นเรามา แก้รูบิกกันเลย อย่างแรกเราก็จะหมุนมั่วกันก่อน ดีดนิ้ว เดี๋ยวก็แค่พูดว่า มั่วก็เสร็จแล้ว มั่ว อ่ะ เสร็จแล้ว โชคดีมาก เร็วมาก มั่ว มั่วแบบง่ายมากเลยอะ เพราะว่าเราไม่ได้บิดสักมือเลย ให้ ให้อ่าคลิปบิดอย่างเดียวเลย โอเค งั้นเราก็จะมาดูกันว่า มันจะแก้ยังไงนะคะ โอเค มากันเลย อย่างแรกเราจะต้องแก้ตรงสีขอบๆก่อนแบบนี้ อ่ะ เราจะเลี่ยงจากสีฟ้านะคะ เราก็อาจจะแค่บิดขึ้นมาแบบนี้ บิดขึ้นมา แล้วสีฟ้าด้านล่างมันก็จะหายใช่ไหม แล้วก็บิดขึ้นมาแล้วก็ ปัดมาอีกทางหนึ่งทำให้สีฟ้าอีกอันหนึ่งขึ้นมาได้แบบนี้ นี่ได้แล้วหนึ่งช่อง แล้วก็อันสีแดง สีแดง สีแดง แล้วก็ทำเหมือนเดิมปัดขึ้นมา แค่นี้ได้เลย ไม่ต้องปัดแบบปกติที่ทุกคนทำ อ่ะพอได้แบบนี้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวดู นี่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ สปินเนอร์มันก็จะหมุนได้แบบนี้ ถ้าทุกคนได้ครบทุกหน้าแบบเนี้ย เนี่ย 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 ก็จะถือว่าโอเคเลยได้แล้ว แล้วก็จะเหลือสูตรสุดท้ายที่ง่ายมาก แต่บางคนอาจจะไม่รู้ถ้าเล่นไม่เป็น คือขึ้นค้างเอาไว้แบบนี้นะคะ ขึ้นค้างเอาไว้ แล้วก็ขึ้นค้างเอาไว้แบบนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้ ได้ ใช่ ถ้าปกติเราไม่ได้ขึ้นค้างไว้เราก็จะหมุนไม่ได้ เห็นไหมเราหมุนไม่ได้ แต่ถ้าเราขึ้นค้างเอาไว้ แล้วก็ขึ้นค้างเอาไว้ แล้วก็หมุนมา มันจะหมุนได้ ใช่แล้วเราก็แค่ลง แล้วก็ลง แค่นี้เองเสร็จแล้ว ง่ายมาก สองสูตร สองสูตร หรืออาจจะไม่เรียกว่าสูตรแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีสูตรที่ทำตามสูตรอะไรเงี้ยเลย ละมั้ง ก็ต้องดูตามสถานการณ์นะคะ ถ้าใครทำอะไรไม่ได้สามารถบอกได้เลย นะ bye bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ bye bye ถ้าถึงร้อย sub เราจะมาฉลองกับ กับนโม นโมกันนะ บ๊ายบาย